บทที่ 545 เช่นเดียวกับที่สวีชิงหลังจากกลายเป็นศิษย์ลำดับเขาสามารถมีสิทธิ์ใช้อาวุธอาถรรพ์ของนิกาย สำหรับอัจฉริยะของพันธมิตร7นิกายพวกเขายังสามารถใช้พลังของมรดกของนิกายได้ เพียงแต่ว่ามีคนที่มีคุณสมบัตินี้น้อยมากและคนอื่นๆถือมันเป็นรางวัลและความคุ้มครองมากกว่า ท้ายที่สุดแล้วอาวุธอาถรรพ์ของพันธมิตร7นิกาย นั้นอยู่ในระดับต้องห้ามและมีข้อจำกัดมากมายในการใช้งาน และจำเป็นต้องใช้เวลาสักครู่เพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ให้สูงสุด และเพื่อสร้างโอกาสในการแสดงอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซูเฉิงอวินมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายเขาไม่ได้เรียกภาพฉายมายาต้องห้ามทันที เขารู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะยึดเอาตะเกียงชีวิตของสวีชิง เขาต้องป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายหลบหนีในช่วงเวลาวิกฤตหรือจากการมีแผ่นหยกที่คล้ายกับการเคลื่อนย้ายทางไกลอย่างไม่เสถียร ยิ่งไปกว่านั้นเขาสังเกตเห็นสัญชาตญาณของสวีชิงที่จะบดขยี้ใบหยกในมือของเขาสองครั้งก่อน แม้ว่าเขาจะแสร้งทำเป็นไม่สังเกตเห็น แต่เขาเดาความคิดของสวีชิงในใจได้อย่างคร่าวๆ ในความเห็นของเขาการต่อสู้ครั้งนี้คือการตกปลา เขาต้องรอจนกว่าอีกฝ่ายจะถูกกลืนกินจนสุดขั้วด้วยตัวเอง ใช้วิธีการคล้ายๆกันและได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยวิธีนี้เท่านั้นทุกอย่างจะราบรื่นยิ่งขึ้น เขาจึงรอต่อไปจนถึงตอนนี้เขารู้สึกว่ามันแย่กว่านั้นมาก เขาจึงหยิบพู่กันเลือดที่เขาวางแผนไว้ในใจระหว่างการต่อสู้ออกมา ไม่ว่าพู่กันนี้จะโจมตีสวีชิงอย่างรุนแรงได้หรือไม่ เขาก็วางแผนที่จะใช้การทำลายล้างเป็นเครื่องปกปิดเพื่อแสดงพลังต้องสาปของสิ่งนี้ และดักจับสวีชิงอย่างแน่นหนา ด้วยวิธีนี้คุณสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองเปิดเผยข้อห้ามของตัวเองและสร้างตาข่าย ซึ่งจะทำให้วิธีการหลบหนีทั้งหมดของสวีชิงไม่ได้ผลเพื่อให้ตัวเองสามารถรับตะเกียงชีวิตของเขาได้สำเร็จ ในขณะนี้เมื่อคำพูดออกมาสีหน้าของสวีชิงก็เปลี่ยนไปกลางอากาศเขาถูกล้อมรอบด้วยมือนับพันแข็งแกร่งมาก แพร่กระจายจากทุกทิศทุกทางและพันเขาไว้แน่นเขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ชั่วขณะหนึ่ง ดังนั้นโดยไม่ลังเลเลยเดิมทีเขากำลังจะพุ่งไปหาซูเฉิงอวินเพื่อโจมตีก่อน ซึ่งเขาถือหยกไว้ในมือแล้วและกำลังจะบดมันเป็นชิ้นๆ แต่เห็นได้ชัดว่ามันสายเกินไป ทันใดนั้นท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีแดงมากสีแดงนี้ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ครอบคลุมทุกทิศทางในพริบตามันดูแปลกประหลาดอย่างมากเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้กลายเป็นโลกนองเลือด และสวีชิงก็ถูกห่อหุ้มอยู่ในนั้น ยิ่งไปกว่านั้นโลกที่นองเลือดนี้หลังจากการก่อตัวของมัน ได้ปล่อยพลังงานของการบิดเบือนอวกาศทำให้ไม่สามารถขยายการเคลื่อนย้ายมวลสารใดๆภายในขอบเขตของมันได้ในเวลาเดียวกันโลกเลือดยังคงหดตัวและขอบเขตของมันยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง พลังของผนึกยังคงระเบิดอย่างต่อเนื่อง แยกสถานที่แห่งนี้ออกจากโลกภายนอกและผนึกมันอย่างสมบูรณ์ จากนั้นเมล็ดสีแดงก็ปรากฏขึ้นมาจากท้องฟ้า แต่แตกต่างจากนิกายดาบหลิงอวินที่ระเบิดและบินไปยังนิกายเศร้าจื่อ เมล็ดเลือดนี้เป็นเพียงภาพลวงตา ไม่ใช่ของจริงแต่พลังของมันก็น่าทึ่งเช่นกัน หลังจากปรากฏทันใดนั้นมันก็ล้มลงกับพื้นและกลายเป็นต้นไม้ใหญ่เปื้อนเลือด ทันทีที่ต้นไม้โผล่ออกมาสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปและความกดดันที่รุนแรงก็ยิ่งน่าตกใจยิ่งขึ้น ด้วยการสั่นเพียงเล็กน้อยร่างกายของสวีชิงก็สั่นอย่างรุนแรงและเลือดก็พุ่งออกมาราวกับว่าเขาถูกเช็ดออกไปด้วยพลังที่ไม่อาจบรรยายได้ ในเวลาเดียวกันซูเฉิงอวินมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและหัวเราะด้วยความโลภในดวงตาของเขา ความเร็วและพลังยุทธของเขาระเบิดขึ้น และเขาก็ตรงไปหาสวีชิงไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ข้างหลังเขามีเมืองคำรามและร่มของตะเกียงชีวิตที่อยู่เหนือหัวของเขาก็ส่องประกาย เขาต้องการปราบปรามสวีชิงอย่างสมบูรณ์ในพื้นที่ปิดนี้เพื่อที่อีกฝ่ายจะไม่สามารถหลบหนีได้และทำได้เพียงเอาตะเกียงชีวิตออกไปด้วยตัวเองเท่านั้น ภายในขอบเขตของการฉายภาพต้องห้ามของฉันมีเพียงแกและฉันเท่านั้นที่สามารถออกไปได้ ทันใดนั้นซูเฉิงอวินก็เข้ามาหาและโจมตีด้วยเสียงคำราม เลือดของสวีชิงพุ่งออกมาและเขาก็ถอยต่อไปสถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่มีพลังแห่งการผนึกแต่ก็ยังระงับพลังต่อสู้ของตัวเอง ทำให้ไฟในร่างกายของเขาดูเหมือนจะดับลง เมื่อเห็นว่าต้นไม้ใหญ่แปลกๆยังคงสั่นไหวดวงตาของสวีชิงก็เปล่งประกายด้วยแสงเย็นชาและเขาก็พูดด้วยเสียงต่ำ เรียกอาวุธอาถรรพ์เจ็ดเนตรโลหิตแล้วมาที่โลกเลือดภาพมายา เจ็ดเนตรโลหิตก็มีอาวุธอาถรรพ์เช่นกันแต่มันก็ยังไม่ถึงระดับที่ต้องห้าม และสวีชิงไม่เคยเรียกมันออกมา ทันทีที่คำพูดดังกล่าวหลุดออกมา จู่ๆโลกที่เต็มไปด้วยเลือดก็สั่นสะเทือน และท้องฟ้าก็กลิ้งไปมาราวกับว่ามีแรงภายนอกมาฉีกโลกนี้ออกจากกัน และดวงตาก็ปรากฏขึ้นเล็กน้อยบนท้องฟ้า ดวงตาเหล่านี้สงบและไม่มีอารมณ์แปรปรวนใดๆพวกเขาปรากฏตัวขึ้นด้านหลังท้องฟ้าสีเลือดและจ้องมองไปที่การฉายภาพของอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามด้านล่าง หลังจากมองดูอย่างรวดเร็วฉายภาพอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามก็ตกตะลึง แต่เห็นได้ชัดว่ามีความแตกต่างในระดับระหว่างทั้งสองฝ่าย ฉายภาพต้องห้ามไม่พังโลกเลือดที่ปิดผนึกไม่แตกและสวีชิงไม่สามารถหลบหนีได้จากมัน อย่างไรก็ตามนี่เป็นการฉายอาวุธอาถรรพ์แม้ว่าจะไม่สามารถเปิดโลกต้องห้ามได้หลังจากปรากฏตัวในขณะนี้ แต่ก็ยังทำให้ต้นไม้เลือดภายในนั้นแข็งแกร่งขึ้นทำให้ไม่สามารถสั่นไหวได้ การปราบปรามของสวีชิงก็ลดลงเช่นกัน แต่มันยังอยู่ที่นั่น อาวุธวิเศษนิกายเดียวไม่สามารถสั่นคลอนอาวุธต้องห้ามนิกายของเราได้ สวีชิงโลกแห่งเลือดนี้คือดินฝังศพของแก ดวงตาของซูเฉิงอวินเริ่มโลภมากขึ้น เขาหัวเราะและรีบเข้าไปหาสวีชิงดำเนินการอย่างเต็มกำลัง ใบหน้าของสวีชิงมืดมนและเขาไม่พูดอะไรอีกาทองคำกรีดร้องข้างหลังเขาและต่อต้านอย่างสุดกำลัง เช่นเดียวกับตะเกียงชีวิตและร่มสีดำของเขาเองซึ่งทำให้เกิดไฟสีดำไม่ไปทุกทิศทาง เขาและซูเฉิงอวินต่อสู้และคำรามอย่างต่อเนื่องในโลกเลือดที่ถูกปิดผนึก ระหว่างทั้งคู่สวีชิงถูกโลกแห่งเลือดปราบปรามและอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดและเริ่มล่าถอย เมื่อเห็นสิ่งนี้โมเมนตัมของซูเฉิงอวินก็เพิ่มขึ้นและมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งครู่ต่อมาเมื่อโลกเลือดหดตัวลงเหลือไม่ถึง10 ฟุต และต้นไม้ใหญ่ข้างในก็หดตัวลงด้วย เสียงคำรามก็ออกมาเลือดไหลออกมาจากมุมปากของสวีชิงและเขาก็ล้มลงกลับโดยถือใบหยกไว้ในมือของเขา มองอย่างรวดเร็วไปยังทุกด้าน แกไม่จำเป็นต้องมองแกจะหนีจากที่นี่ไม่ได้แม้ว่าฉันจะควบคุมมันไม่ได้หลังจากเปิดข้อห้ามแล้ว ฉันทำได้เพียงปล่อยให้มันสลายไปเอง การกระทำก่อนหน้านี้ทั้งหมดของฉันคือการปิดผนึกแกไว้ที่นี่ ในมือของแกคือยันเทเลพอร์ตแกลังเลตอนนี้ไม่จำเป็นต้องถือมันที่นี่แกสูญเสียความเป็นไปได้ในการหลบหนีทั้งหมดแล้ว โมเมนตัมของซูเฉิงอวินเป็นเหมือนสายรุ้งและเขาก็ก้าวย่างใหญ่ไปหาสวีชิง ด้วยรอยยิ้มอันน่าสยดสยองดวงตาของเขามองดูสวีชิงราวกับเขามองคนตายยังไงอย่างนั้น มันถูกผนึกไว้จริงๆ สวีชิงมองไปรอบๆต่อไปจนกระทั่งเขาแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ซูเฉิงอวินพูด เมื่อเขาพูดอย่างใจเย็นเขาก็โยนใบหยกในมือทิ้งไปหยิบกล่องเหล็กออกมาแล้วเปิดออก ใบหยกไม่ใช่ยันเคลื่อนย้ายมวลสาร แต่เป็นใบบันทึกที่ธรรมดาที่สุด กล่องเหล็กนั้นเป็นกล่องความปรารถนา และบรรจุยาพิษที่แม้แต่ศีรษะของผู้แข็งแกร่งก็ไม่อาจต้านทานได้ ทันทีที่น้ำอมฤตนี้ออกมาลมหายใจก็สลายไปทันที ฉากนี้ทำให้ซูเฉิงอวินตกตะลึงและดวงตาของเขาหดลงทันที เขาไม่รู้ว่ายานี้คือยาอะไรแต่สัญชาตญาณของเขาบอกว่ามีบางอย่างไม่ดีและเขาต้องการทำลายมัน อย่างไรก็ตามสวีชิงใช้กำลังทั้งหมดของเขาเพื่อสกัดกั้นอีกฝ่าย และถ่วงเวลาเพื่อหยุดซูเฉิงอวิน ทำให้ยาพิษปล่อยออร่าออกมามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามผนึกที่นี่แน่นมากจนออร่าน้ำอมฤตพิษไม่สามารถกระจายออกไปนอกผนึกได้ และสามารถรวบรวมได้ในโลกเลือดที่ยังคงหดตัวลงเท่านั้น ดังนั้นออร่าน้ำอมฤตพิษที่นี่จะแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นตามธรรมชาติ นี่คือแผนของสวีชิง สวีชิงไม่รู้ว่าซูเฉิงอวินจะมีไพ่เด็ดอะไรและเขาไม่สามารถป้องกันไพ่เหล่านั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองยังคงคู่คี่สูสีกันและสวีชิงไม่สามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ในเวลาอันสั้นเพื่อให้ได้ตะเกียงชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปสวีชิงรู้ว่าเขาจะเป็นรองอีกฝ่ายเมื่อผู้พิทักษ์ปรากฏตัวเขาก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงรู้ว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะยุติการต่อสู้นี้โดยเร็วที่สุด นั่นคือให้ซูเฉิงอวินใช้วิธีการของเขาทีละขั้นตอนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่คล้ายกัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาหยิบใบหยกออกมาหลายครั้งก่อนหน้านี้และให้ภาพลวงตาของเครื่องรางเคลื่อนย้ายมวลสารแก่ซูเฉิงอวิน นี่เป็นการใช้ประโยชน์จากความโลภของซูเฉิงอวิน หากซูเฉิงอวินต้องการตะเกียงเขาจะต้องขัดขวางการหลบหนีของสวีชิงและจำกัดการเคลื่อนย้ายมวลสาร ด้วยวิธีนี้สวีชิงสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อควบคุมจังหวะของการต่อสู้แบบพลิกกลับได้ ให้ซูเฉิงอวินดำเนินการต่อสู้นี้ทีละขั้นตอนตามขอบเขตที่เขาต้องการ จนกว่าจะมีการจัดสนามรบที่ดูจะเหมาะกับซูเฉิงอวินแต่จริงๆแล้วเหมาะกับเขามากกว่า ในสนามรบนี้เขาจะต่อสู้ยืดเยื้อกับซูเฉิงอวิน ใครที่สามารถอยู่รอดได้ยาวนานที่สุดภายใต้พิษร้ายแรงนั้น ซูเฉิงอวินก็เป็นคนฉลาดเช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ายาพิษนั้นทรงพลังแค่ไหนในขณะนี้ แต่เขาก็ตระหนักได้และคาดเดาในใจได้ เมื่อสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปดวงตาของเขาก็กระพริบด้วยเจตนาฆ่า เขารีบหยิบยาแก้พิษออกมาจำนวนมากแล้วกลืนมันลงไป ขณะที่เขากำลังจะโจมตีต่อไป แต่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีเห็นว่ามือขวาของเขาเริ่มเน่าแล้ว สิ่งที่ทำให้เขากลัวยิ่งกว่านั้นคือเขาไม่มีความรู้สึกเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ในเวลานี้เขารีบก้าวถอยหลังกลับไป ตรวจสอบร่างกายของเขาทั้งหมด จากนั้นรูม่านตาของเขาก็หดตัวลง และเขาสังเกตเห็นว่าหลายส่วนในร่างกายของเขาเน่าเปื่อยอย่างเงียบๆและยาล้างพิษของเขาก็ไม่มีผลอะไรเลย นี่มันยาพิษอะไรเนี่ยเชี่ยเอ้ย เมื่อซูเฉิงอวินตกใจสวีชิงก็มีจุดเน่าๆบนใบหน้าของเขาด้วยแต่เห็นได้ชัดว่ามันเล็กลงและน้อยลงมาก เขาไม่ตอบคำถามของซูเฉิงอวินและรีบวิ่งออกไปพร้อมกับพริ้วไหวไปมา ร่างกายของเขา เริ่มโต้กลับ เขาจะไม่ให้โอกาสแก่ซูเฉิงอวินได้หายใจหายคอ และต้องการลากการต่อสู้ครั้งนี้ไปสู่การฟื้นฟูและการดื้อยา ดูซิว่าร่างกายใครจะทนได้นานกว่ากัน เป็นครั้งแรกที่ดวงตาของซูเฉิงอวินแสดงความกลัวและเขาต้องการพยายามทำลายผนึกที่เกิดจากอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามของตัวเอง แต่สิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้เป็นเรื่องจริง มันยากจริงๆสำหรับเขาที่จะทำมันไม่ต้องพูดถึงอาวุธต้องห้ามของเขาเองและอาวุธอาถรรพ์จากเจ็ดเนตรโลหิตดวงตาที่เปลี่ยนไปจากการฉายภาพจะถูกระงับไว้ที่นั่น ภายใต้การปราบปรามสองครั้งไม่มีทางเป็นไปได้ที่เขาจะทำลายผนึกอาวุธอาถรรพ์ต้องห้ามเขาทำได้เพียงรอให้มันสลายไปคราวนี้ไม่นานนักมากสุดก็แค่ธูปสองดอกเท่านั้น แต่ความตื่นตระหนกในดวงตาของซูเฉิงอวินเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเขาพบว่าขอบเขตของความเสื่อมของร่างกายของเขาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในเวลาเดียวกันเงาในรูรับแสงก็กำลังจะขยับและดูเหมือนมันจะขยายพื้นที่ออกไปให้ใหญ่ขึ้น การโจมตีของสวีชิงนั้นดุร้ายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ในขณะนี้จู่ๆเขาก็เหวี่ยงหมัดต่อยแต่ซูเฉิงอวินหลบหลีกได้แต่ทว่าหัวของสวีชิงกระแทกเขาอย่างแรงระหว่างเสียงคำรามซูเฉิงอวินไม่กล้าโจมตีในเวลานี้และทำได้เพียงถอยกลับ บทที่ 546 แต่ความเร็วของสวีชิงไม่ได้ลดลงเลยและเขาโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา โดยไม่แม้แต่หลบอีกาทองคำระเบิดออกมาในที่โล่งและปิด กลั่นกรองอย่างบ้าคลั่งไฟสีดำเต็มไปด้วยอากาศและตะเกียงชีวิตก็ระงับมันครั้งแล้วครั้งเล่า และเป้าหมายคือคอหรือหน้าท้อง คอจะต้องถูกเชือดและท้องจะถูกเจาะเข้าไป สวีชิงมีตะเกียงแห่งชีวิตของเขาเองดังนั้นเขาจึงรู้ว่าตะเกียงแห่งชีวิตอยู่ที่ไหน ซูเฉิงอวินตื่นตระหนกมากขึ้นเรื่อยๆส่งเสียงแหลมและหยิบยาออกมาจำนวนมากเพื่อเติมพลังของเขา ดวงตาของเขาก็บ้าคลั่งด้วยความตื่นตระหนกและวิกฤตแห่งชีวิตและความตายก็แทรกซึมไปทั่วร่างกายของเขา เขาเข้าใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับใครจะอยู่รอดได้ เนื่องจากไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นจงออกไปให้หมดด้วยตาสีแดงเขาและสวีชิงต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายในพื้นที่ปิดนี้ ในรัศมีของพิษที่หนาแน่นมากขึ้น เสียงนั้นดังมาเรื่อยๆและครู่ต่อมา มีเลือดอยู่ที่มุมปากของสวีชิงและร่างกายของเขาเน่าเปื่อย แต่เขายังคงต่อยซูเฉิงอวินที่หน้าท้องซูเฉิงอวินยกมือขึ้นเพื่อต่อต้านและต้องล่าถอย ทั้งร่างกายของเขาตอนนี้หยดไปด้วยน้ำเน่า และดูเหมือนเขาจะตายจากไปนานแล้ว ใบหน้าของเขาเสียโฉมไปหมดและดูเหมือนหุ่นปั้นดินเหนียว น่าเศร้าอย่างยิ่ง ความดุร้ายของสวีชิงระเบิดอย่างเต็มที่ในขณะนี้ และเขาก็รีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง ยกเขาขึ้นและกระแทกหน้าท้องอย่างแรง ซูเฉิงอวินคำรามเสียงของเขาแหบแห้งและไม่สามารถส่งเสียงได้อีก อวัยวะภายในของเขาเน่าเปื่อยในขณะนี้ และเขาก็ทำได้เพียงยกมือขึ้นเพื่อปิดกั้น แต่ในช่วงเวลาต่อมาเนื่องจากมือขวาส่วนใหญ่ของเขาเน่าเปื่อยและการเผชิญหน้ากับสวีชิงนั้นรุนแรงมือขวาของเขาจึงทรุดลงและระเบิด เข่าของสวีชิงรู้สึกไม่สบายตัวและมีรอยแตกปรากฏขึ้นในการกัดกร่อน แต่เขาไม่สนใจเขาตะครุบอีกฝ่ายอ้าปากกว้างและกัดคอของซูเฉิงอวินในทันใด ความบ้าคลั่งในดวงตาของซูเฉิงอวินถูกแทนที่ด้วยความกลัวอันรุนแรง เขาถอยกลับอย่างรวดเร็วแต่หลังจากถอยไป 2-3 ก้าวขาขวาของเขาก็เริ่มละลายร่างกายของเขาเอียงโดยไม่สมัครใจ สวีชิงรีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้งและทั้งสองก็ต่อสู้ด้วยกัน พวกเขาทั้งหมดอ่อนแอมากเนื่องจากพิษ และจนถึงตอนนี้ในการต่อสู้พวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อไปถึงขีดจำกัดของตน เสียงคำรามดังก้องอย่างต่อเนื่อง ซูเฉิงอวินเป็นอัจฉริยะจริงๆ เขาใช้สารพัดกับวิธีการลับน้ำอมฤตและวิธีการต่างๆเพื่อยืดเยื้อเวลาอย่างแท้จริงมาตลอดชีวิต แต่นี่เป็นขีดจำกัดแล้วดวงตาของเขามีความสิ้นหวังพื้นดินปกคลุมไปด้วยเนื้อและเลือดที่เน่าเปื่อย สวีชิงก็รู้สึกไม่สบายใจตัวเขาทั้งหมดดูเหมือนเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาอันดุเดือด เขารีบไปข้างหน้าคว้าโอกาสนั้นไว้และกัดคอของซูเฉิงอวินอีกครั้ง คราวนี้เขากัดอีกฝ่ายและฉีกมันออกจากกันอย่างรุนแรง เลือดของซูเฉิงอวินพุ่งปรี๊ดออกมา และร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง นกมีเมืองภาพลวงตาก็เข้ามาหยุดเขาแต่สวีชิงก็กวาดสายตาของเขาออกไปด้วยท่าทางอาฆาต ทำให้มันต้องตกตะลึงด้วยอิทธิพลของซูเฉิงอวิน อีกาทองคำมีโอกาสระเบิดและกลืนกินนกมีเมือง ขณะที่อีกฝ่ายคร่ำครวญมันก็ดูดเข้าไปอย่างสุดกำลัง มันไม่ได้จบลงสวีชิงหอบหนักและความเน่าเปื่อยในร่างกายของเขาแพร่กระจายไปยังอวัยวะภายในของเขา แต่เขายังคงเข้าหาซูเฉิงอวินในขณะที่เขากำลังถอยกลับ ราวกับว่าหมาป่าดุร้ายเขาชกซูเฉิงอวินที่ท้องโดยตรง ปัง ซูเฉิงอวินส่งเสียงความเจ็บปวดอย่างคลุมเครือและกำลังจะถอยกลับ แต่สวีชิงก็ตีหัวของเขาอย่างแรงและกระแทกหน้าผากของซูเฉิงอวินโดยตรง ในขณะที่ซูเฉิงอวินกำลังคร่ำครวญสวีชิงก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและมีเลือดไหลออกมา มันให้ความรู้สึกความอ่อนแออย่างมากหลังจากที่ซูเฉิงอวินอ่อนแอมาก ทันใดนั้นคราวนี้ในที่สุดมือขวาก็พบโอกาส เขาแทงด้วยพละกำลังทั้งหมดและเจาะทะลุท้องของซูเฉิงอวินทันที จากนั้นล้วงมันเข้าไปให้ลึกๆเข้าไปอีกลึกเข้าไปในร่างแล้วคว้ารูรับแสงแล้วดำดิ่งลงสู่ทะเลแห่งจิตสำนึกและพบวัตถุคล้ายตะเกียง ดวงตาของสวีชิงแสดงความตื่นเต้นภายใต้เสียงกรีดร้องอันแหลมคมของซูเฉิงอวินเขาคว้าตะเกียงชีวิตไว้ในมือแล้ว ดึงมันอย่างแรง ดูโหดร้ายอย่างยิ่ง ก่อนที่เลือดจำนวนมากจะพุ่งออกมา นิ้วทั้งห้าของสวีชิง2นิ้วก็ละลายหายไปแต่อีก3นิ้วที่เหลือยังคงติดตะเกียงชีวิตและ ดึงมันออกมาโดยตรง แสงหลากสีในผนึกเปื้อนเลือดนี้ส่องประกายจากมือของสวีชิงมันคือ ตะเกียงแก้วสีสันสดใส ขีด ตัวเรือนที่เคลือบนั้นเหมือนคริสตัลซึ่งมีแสงเจ็ดสีส่องประกายจากด้านใน มีร่มเจ็ดสีก่อตัวขึ้นเล็กน้อยและมีแสงไหลเหมือนน้ำทำให้เกิดแสงพราว ตะเกียงนี้เปื้อนไปด้วยเลือดและมีบรรยากาศโบราณแทรกซึมอยู่ ดูเหมือนว่าจะผ่านมาหลายปีนับไม่ถ้วนและประสบกับความผันผวนตามยุคสมัย มันช่างพิเศษจริงๆ เมื่อมองแวบแรกมีลวดลายมากมายนับไม่ถ้วนที่ดูเหมือนจะบรรจุกฎแห่งสวรรค์และโลกจัดเรียงเป็นรูปมนุษย์เพียงแค่มองก็ทำให้จิตใจของผู้คนต้องคำราม ตะเกียงชีวิตอันใดอันหนึ่งถือเป็นสมบัติ สวีชิง แม้ว่าคอของเขาจะสึกกร่อนแต่ในขณะนี้ซูเฉิงอวินยังคงจ้องมองที่สวีชิง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่น่าสังเวชด้วยความบ้าคลั่งราวกับคนเป็นฮิสทีเรียในดวงตาของเขา ความรู้สึกเหมือนถูกขุดออกจากนอร่างทำให้เขาคลั่งไคล้สุดขีด แต่ครู่ต่อมาแสงเย็นวาบในดวงตาของสวีชิงและนิ้วทั้งห้าของมือซ้ายของเขาก็ละลายเผยให้เห็นปลายกระดูกแหลม ทันใดนั้นด้วยปลายกระดูกแหลมของเขาก็แทงคอซูเฉิงอวินจนทะลุผ่านอีกด้านโดยตรง